เปลืองวันนี้จะมาสอบ ไฟหน้าครับ ไฟจากขั้วบวกของแบตเตอรี่เข้าที่ฟิวส์10 แอมป์ H L L H ไฟจากฟิวส์10 แอมป์ H low L H ไปยังปลั๊กที่ 1 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยัง ขั้วที่ 2 ไปยัง รีเลย์ AMT ไปยังขั้วที่ 2 ไปยังปลั๊กที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปยังปลั๊ก CB ขั้ว 17 ไปยังปลั๊ก CJ ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองไปยังขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีฟ้าไปยัง ขั้ว HL ไฟจากขั้ว HL เมื่อเปิดสวิตช์ไฟจะทำให้ ไฟจากขั้ว HL และขั้ว H เชื่อมต่อกัน ไฟจากขั้ว H จะเชื่อมต่อไปยัง สวิตช์ไฟหน้าของ H ไฟจากขั้ว H ไปยังขั้ว ED ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 17 ไปยัง D2 และลงกาว จะทำให้สนามแม่เหล็กที่ขดลวด เกิดการเหนี่ยวนำและทำให้คอนแทคสัมผัสกัน ไฟจากฟิวส์10 แอมป์ H low L L H ไปยังปลั๊กที่ 1 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟไปยังปลั๊ก BA 1 ขั้วที่ 6 ไปยัง ขดลวดไฟหน้าต่ำซ้าย ผ่านสายไปยังขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก BA 1 ขั้วที่ 5 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปยังข้อต่อแยก ผ่านสายไฟเส้นสีฟ้าไปยังขั้วที่ 2 และไปยังหน้าคอนแทค ไฟจากหน้าคอนแทคไปยังขั้วที่ 3 ไปยังปลั๊กที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปที่ A1 และลงกาว จะทำให้ ไฟต่ำหน้าซ้ายติด ไฟจาก ฟิวส์10 แอมป์ H L P low R H ผ่านสายไฟไปยังปลั๊กที่ 1 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยัง ปลั๊ก BA 1 ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังขั้วที่ 3 ไปยังขดลวดด้านขวาของสวิตช์ไฟของไฟหน้าต่ำผ่านสายไฟเส้นสีฟ้า ผ่านสายไฟเส้นสีฟ้าไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 2 ไปยังข้อต่อแยก ไปยัง ปลั๊กที่ 2 ไปยังขั้วที่ 5 ผ่านคอนแทคไปยังขั้วที่ 3 ไปยังขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปที่ A1 และลงกราวด์ จะทำให้ไฟ ต่ำขวาติด ไฟจากฟิวส์ 10 แอมป์ HLP Low RH ไปยังปลั๊กที่ 1 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีเทาไปยัง ปลั๊ก AD3 ขั้ว 20 ไปยังไฟเตือนไฟสูง ไปยังขั้วที่ 9 ไปยังขั้วที่ 9 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังปลั๊ก 4C ขั้ว 16 ไปยังปลั๊ก 4J ขั้ว 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังขั้วที่ 9 ไปยังขั้ว HU เมื่อเปิดสวิตช์ไฟสูง จะทำให้ไฟจากขั้ว HU และขั้ว H เชื่อมต่อกัน ไฟจากขั้ว H จะเชื่อมต่อกับขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า ไปยังขั้ว ED ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 17 ไปที่ D2 และลงกราวด์ จะทำให้ ไฟหน้าปัดติดครับ ไฟจากฟิวส์ 10 แอมป์ H low L H ไปยังปลั๊กที่ 1 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟไปยัง ปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 6 ไปยังขั้วที่ 3 ไปยังขดลวดไฟสูงหน้าซ้าย ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 4 ไปยังปลั๊ก 4B ขั้ว 16 ไปยังปลั๊ก 4J ขั้ว 4 ไปผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยัง ขั้วที่ 9 ไปยังขั้ว HU เมื่อเปิดสวิตช์ไฟสูงจะทำให้ ขั้ว HU และขั้ว H เชื่อมต่อกัน ไฟจากขั้ว H ไปยังขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า และไปยังขั้ว ED และไปยังขั้ว ED ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปที่ปลั๊ก CE ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 17 ผ่านสายไฟมายัง D2 และลงกราวด์ จะทำให้ไฟสูงหน้าซ้ายติดครับ ไฟจากฟิวส์ 10 แอมป์ HLP low AH ไปยังปลั๊กที่ 1 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว 3 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังขั้วที่ 3 ไปยัง หน้า ไปยัง ขดลวดไฟสูงหน้าขวา ผ่านปลั๊กไปยังผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว 7 ไปยังปลั๊ก CB ขั้ว 34 ไปยังปลั๊ก CJ ขั้ว 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังขั้วที่ 9 และไปยังขั้ว HU เมื่อเปิดสวิตช์ไฟสูงจะทำให้ขั้ว HL และขั้ว H เชื่อมต่อกัน ไฟจากขั้ว H จะไปเชื่อมต่อกับขั้ว H ของสวิตช์ไฟหน้า และไปยังขั้ว ED ไฟจากขั้ว ED ไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 17 ไปยัง D2 และลงกาวทำให้ไฟสูงติด ไฟจากฟิวส์ 10 แอมป์ ไปยังปลั๊กที่ 1 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว 6 ไปยังขั้วที่ 3 ไปยังขดลวด ไฟสูงหน้าซ้าย ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล ไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว 4 ไปยังปลั๊ก CB ขั้ว 16 ไปยังปลั๊ก CJ ขั้ว 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังขั้ว 9 และไปยังขั้ว HU เมื่อเปิดสวิตช์ไฟสูง จะทำให้ขั้ว HU และขั้ว H เชื่อมต่อกัน และจะทำให้ขั้ว H เชื่อมต่อกับสวิตช์ไฟหน้า เมื่อขั้ว H ไปยังขั้ว ED ผ่านสายไปยังขั้ว 9 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยัง ปลั๊ก CE ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 17 ผ่านไปยัง D2 และลงกาว ไฟจากฟิวส์ 10 แอมป์ H low RH ไปยังปลั๊กที่ 2 ขั้วที่ 2 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่ 3 ไปยังปลั๊ก 4ไปยังสายไฟเส้นสีดำไปยังขั้วที่ 3 ไปยัง ขดลวด หน้าขวาไฟสูง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก CB ขั้ว 1 ไปยังปลั๊ก CB ขั้ว 14 ไปยังปลั๊ก CC ขั้ว 16 ไปยังปลั๊ก CJ ขั้ว 4 ผ่านสายไฟเส้นสีชมพูไปยังขั้วที่ 9 ไปยังขั้ว HU ไฟจากขั้ว HU เมื่อเปิดสวิตช์ไฟสูงจะทำให้ไฟจากขั้ว HU และไฟขั้ว H เชื่อมต่อกับขั้ว H ไฟจากขั้ว H จะไป ขั้ว ED ไฟจากขั้ว ED จะไปขั้วที่ 7 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยัง ปลั๊ก CE ขั้ว 12 ไปยังปลั๊ก CE ขั้ว 17 และไปที่ D2 และลงกาวจะทำให้ไฟฉุกเฉินติดครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ